อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
ไม่ใช่
ว้าว เขาบอกว่ารถทุกชนิดมาได้
มันเป็นรถพังนะรถพังไปไม่ได้
<laughs> ค่ากางเต็นท์แค่คนละร้อยเอง ซุ้มแบบนี้ก็คือกางเต็นท์ในซุ้มได้เหรอคะ โอ้โหตรงนี้วิวสวย
อืมหมูไทยเย็นกินกลิ่นหอมแล้วนะ
นี่ สามชั้นก่อนเลยจ้า กุ้งสุกแล้วนะพี่หวี
อืม
สวัสดีตอนเช้าวันที่เจ็ดของทริปที่สวนสนบ่อแก้ว อากาศดีมาก หลับสบาย เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์แล้วก็จะไปกินกาแฟเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่เข้ามาเห็นมีร้านกาแฟฝั่งตรงข้าม วันนี้เราจะเดินทางไปกางเต็นท์กันต่อที่อำเภอแม่ริมจ้า แวะถ่ายรูป <laughs> สวยมาก เดี๋ยวปอเดินไปเปิดประตูให้ผุย เพราะว่าปออยากเดินชมวิวไปด้วย <laughs> สวยมาก เปิดประตู
ได้ใช่ไหม
ได้ นี
เดี๋ยว่
แข็งแรง
มายกเองนะแต่นั้นชนแล้วแม่
<laughs> ชนรถ
ไม่ช่วยนะ
<laughs> ฝั่งตรงข้ามเขาไม่เปิด เอาขับไปทางนู้นก็ได้ ข้างหน้า น่าจะมี สวนสนบ่อแก้ว
ข้างหน้านี้ก็จอดนอนได้นะ บายเลย
มีอาหารตามสั่งด้วย ระเบียงสน ดีค่ะ อ๋อ เครื่องทำกาแฟต้องใช้ไฟ
เครื่องนั้นใช้ไฟฟ้า
ไฟดับ แต่ว่าข้าวสั่งได้ใช่ไหมคะ
ข้าวได้ครับพวกเมนูโซดาอะไรได้ยกเว้นกาแฟ
อ๋อ โอเคพอเอาโซดามะนาวค่ะ
ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ นั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อุ๊ยหอมมาก <laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวด้วย มาแล้วกะเพราหมึก
นุ่มมาก
อืม
ดีมากเลย
อืม หมึกนุ่ม ตอนแรกเห็นชิ้นใหญ่ๆนึกว่าจะแข็ง น้ำปลานิดนึง หมึกหนวดเบ้อเริ่ม
บนฟักทองมันจะลดเลย
หืม
ฟักทอง
อืมฟักทอง
นี่กันหลับฟักทอง
อืม
ทำมาที่ฟักทอง
นั่งกินข้าวชมวิวป่าสน ห้วยบง ว้าว น้ำจะถึงถนนแล้วอ่ะ
เออริมถนนเลยนะริมริมแล้วนะ
เนี่ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ
โห
นี่เราลงไทยเชิงลุยครับ
อำเภอแม่ริม
เขามาฉาก
จังหวัดเชียงใหม่ ว้าว
ฉากแล้วก็ว้าวเราทุ่งนาภูเขา
โอ้โห
มีริมคลองด้วยนะ มีคลองน้ำข้าง
บ้านแม่แอน เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ที่ฮักดอยลานกางเต็นท์ ระวังน้องหมา
ไปหน่อยครับขอไปหน่อยครั
<laughs>
บ
ในเพจเขาบอกว่ารถทุกชนิดมาได้
คือเป็นรถพังนะรถพังไปไม่ได้
<laughs> ซ้าย ฮักดอย โอ้ รู้สึกว่าจะมีของข้างหลังรถคว่ำนะครับ
ได้ใช่ไหมซ้ายห่างอยู่ใช่ไหม
ซ้ายห่างอยู่ซ้ายห่างอยู่ไปเลยไปเลย ไป ไป ก็ชันนะ
ชันอยู่
ฟังฟังจากเสียงรถที่ค่อยๆคลานขึ้น แต่ว่าถนนก็โอเคไม่ได้ยากมาก แล้วฮักดอยเลี้ยวขวา นี่ไงทางเข้าเข้าทางนี้แหละ ป้าบอกว่าขับเข้าไปข้างในเลย
อืม อืม
ว้าว วิวสวย
เข้าไปอีกเหรอ
คิดว่า ตรงนี้ได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็ได้หนูหาหาลานที่สวยๆหนูว่าหนูจะเอาตรงไหนได้
อ๋อเลือกได้เลยเหรอคะ
เลือกได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะโอ้ปลูกดอกไม้ไว้สวยเลย ห้องน้ำอยู่ข้างบนนู้นใช่ไหมคะ ค่ะแล้วแต่พี่อุ๋ยเลย <laughs> ปอได้หมดเลยสวยทุกสวยทุกวิวเลยอ่ะ เนี่ยเอาเข้ามาหน่อยก็ได้อ๋อจะมีเป็นซุ้มแบบนี้ก็คือกางเต็นท์ในซุ้มได้เหรอคะถ้าเป็นซุ้มอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ อ๋อ ซุ้มละสองร้อยแล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วย จะเป็นซุ้มแบบนี้ก็คือไปกางเต็นท์ข้างในพร้อมไฟฟ้าซุ้มละสองร้อยบาทของเราอ่ะคนละหนึ่งร้อยบาท ไม่มีไฟฟ้าแต่ถ้าใช้ไฟฟ้าก็จะมีบวกเพิ่มเติม จะได้วิวนี้ ปอจองหมูกระทะมาชุดละสี่ร้อยบาทแล้วก็ค่ากางเต็นท์ของเราเนี่ยคือไม่ใช้ไฟฟ้าคนละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไม่ได้กางในซุ้มคือกางแบบ กางอย่างเงี้ยไม่ได้กางในซุ้มเนี่ยคนละหนึ่งร้อยบาทไม่ใช้ไฟฟ้าถ้าเราใช้ไฟฟ้าบวกเพิ่มห้าสิบบาทถ้าใช้แอร์บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเห็นภูเขาเยอะแยะเลยอ่ะ ค่ากางเต็นท์แค่คนละร้อยเอง
คือมันวิวสวยนะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันมีซุ้มแบบนี้ ซุ้มละสองร้อยบาทอันนี้ซุ้มสามในซุ้มก็จะมีเปลนอนมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้ดีนะเนี่ยมีหลังคาด้วย อันนี้ซุ้มห้า นี่ห้องน้ำ นี่ฝั่งผู้ชาย โอ้ ห้องน้ำสะอาด ที่ล้างจาน คุณป้าคะข้างในนี้คือห้องน้ำอีกใช่ไหมคะอ๋อมีสองจุดใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่ประตูทางเข้าสวยมาก นี่ มีตรงนี้ เมื่อกี้เราไปเข้าตรงนู้น อยู่ฝั่งนู้น อันนั้นที่เราเข้าตรงนี้คุณป้าบอกว่าจะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ นี่ฝั่งนี้ห้องอาบน้ำ ไปดูตรงนี้ อุ้ยตรงนี้ก็น่ารักห้องน้ำเลย เอ้ามีอีก นู่น ตรงนู้นก็มีอีก อุ้ยห้องน้ำเยอะ อืมอันนี้จะเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกนะฝั่งนี้โอ้ยห้องน้ำเยอะตอนแรกคิดว่ามีแค่สองห้องตรงนู้น นี่ก็ห้องน้ำ โอ้ตรงนี้วิวสวย เป็นชิงช้า นั่งชิงช้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เย้ เสร็จแล้ว มา วันนี้เมนูหมูกระทะ อันนี้เป็นหมูกระทะที่สั่งของที่ร้านชุดละสี่ร้อยบาทก็จะมีหมูให้ชุดผักแล้วก็มีน้ำซุปคือหมูกระทะชุดละสี่ร้อยเนี่ยเขาจะมีเตาแล้วก็ก่อไฟมาให้เราเลยแต่ว่าปอแบบจะค่อยๆกินไปก็เลยเดี๋ยวเราจะใช้เตากับกระทะหมูกระทะของเรานี่ มาดูข้างในตะกร้า นี่ห่อมาอย่างดีเลย มีวุ้นเส้นมีผักมีน้ำจิ้มหนึ่งขวดนี่ทุกอย่างคือเขาห่อมาให้ ดีมากนี่ นี่ ชี
ชอบเตานี้นะมันมันเก็บแล้วมันเล็กดี เสร็จแล้ว
ตอนปอจองลานกลางเต็นท์มาปอเห็นที่ลานอ่ะเขาเขียนสั่ง Delivery Grab ได้ผมก็เลยลองมาเปิดดูจริงๆด้วยสั่งแก๊ปได้ค่ะที่นี่ <laughs> กางเต็นท์แต่สั่งแก๊ปได้จะมีหลายร้านเลย
หอมหืมหมูไทยยังกิน กินหอมแล้วนะ
สามชั้นก่อนเลยจ้า อืมสามชั้นกรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆอืม
อันนี้สามชั้นไหม
สามชั้นกำลังกรอบๆเลยเป็นสามชั้นที่แบบไม่ได้หมักอ่ะเขาแค่ราดซอสราดเอ่อไอ้นี่มา
อืม อืม ชอบมากสามชั้นแบบนี้มันบางๆเดียว
ใช่แล้วแล้วสามชั้นที่ไม่ได้หมักอ่ะเวลามาย่างอ่ะ มันจะ ทำให้มันกรอบๆแล้วมันจะอร่อยอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะก็ชอบแบบนี้ชอบแบบ
ชอบแบบบาง
อืมชอบแบบไม่ต้องหมักอืมกุ้งสุกแล้วนะพี่หวี สุกมากมันจะไอ้นี่ไหมมันกำลังฉ่ำๆ
อืม มา อืม
อืมกุ้งสดอ่ะ กินให้ทันนะพี่อุ๋ย
<laughs> ไหนไหนนี่นี่ขอสามชั้นอีก
<laughs> สามชั้นเหมือนกันชอบสามชั้นกรอบ
ไม่บอก อื้อหือเสียงนกเต็มเลยนะ ขอสามชั้นอีก อืม
อืม
ผมมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเรากินไม่หมด
อือหือ
เยอะมาก
ลองกินโหกินแล้วก็สวยมากเลย
แต่ผัก แต่ผักอะหมดแน่แต่หมูอะไม่หมดหรอก
ไม่แน่นะ
<laughs> ไม่แน่นะ <laughs> วันนี้ขับรถยาวใช่ไหมล่ะ
ไม่หิว ก่อนไปก่อนไปก่อนไปครับ ความมันก็ค่อยย่าง
โดนตาไหม
ไม่โดนไม่โดนพอครับ พอครับ